ไฟหน้าไฟท้ายจักรยานเลือกยังไง เอาละครับวันนี้นะครับเรามารีวิวนะครับไฟจักรยานกันดีกว่านะครับแล้วก็วันนี้นี่มี promotion พิเศษที่จะมามอบให้ด้วยนะครับเพราะว่าทาง Olight เขาส่งสินค้ามานะครับ promotion ดีๆแบบนี้นะครับก็จะมีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึงวันที่ สอง ตุลาคมนะเรียกได้ว่าลดกันแบบสุดๆ แล้วก็มีแถมด้วยนะโอเคแต่ว่าก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่จะไปรีวิวในสินค้านะครับไฟจักรยานนะครับเราต้องดูยังไงนะครับหรือว่าเลือกยังไงอย่างแรกเลยนะครับผมก็แนะนำว่าถ้าเกิดขี่ถนนข้างนอกนะครับขี่บนถนนเนี่ยก็ควรจะอย่างน้อยนะครับก็จะมีไฟท้ายสักดวงนะครับไม่ว่าจะกลางวันหรือกลางคืนนะครับก็ควรเปิดไว้แล้วทำไมถึงต้องเปิดไฟท้ายตอนกลางวันเพราะว่าบางทีนะครับอย่างเราไปขี่ในป่าในเขาหรือว่าแม้กระทั่งในถนนเนี่ยแหละครับบางจังหวะที่จะมีร่มไม้ที่คอยที่จะบังเรานะครับเราปั่นไปเรื่อยๆนะครับเราอยู่ในร่มเราอยู่แดดร่มแดดร่มแดดนะครับบางทีคนที่ขับรถยนต์นะครับเขาก็จะมองเราไม่ค่อยเห็นเพราะว่าสายตาเขาก็จะปรับไม่ทันนะครับถ้าเกิดว่าแดดจ้าๆแล้วเราอยู่จังหวะร่มพอดีเนี่ยคนขับรถก็อาจจะมองไม่เห็นเราก็ได้นะดังนั้นก็ควรจะเปิดไฟท้ายไว้นิดนึงแวบๆแวบๆเนี่ยก็เพื่อความปลอดภัยนะครับผมถึงแม้ว่าจะเป็นกลางวันก็ตามพูดถึงเรื่องของไฟกันต่อนะครับนอกจากไฟท้ายแล้วนะครับก็มีไฟหน้าจักรยานนะครับก็ไฟหน้าจักรยานผมอาจจะแบ่งเป็นสองอย่างนะคือไฟหน้าจักรยานเพื่อที่จะไปขี่ในพื้นที่ที่มันค่อนข้างที่จะมืดเอาไว้ทัวริงเอาไว้ขี่แบบยาวๆไกลๆนะครับอาจจะเจอสถานที่ที่อาจจะไม่ได้มีไฟถนนช่วยเลยนะครับค่อนข้างที่จะมืดนะครับพวกนั้นนะครับอาจจะต้องใช้ไฟหน้าที่ค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็มีสเปรดหรือว่ามีรัศมีที่ค่อนข้างที่จะกว้างและยาวราคาเนี่ยอาจจะแพงขึ้นหน่อยนะครับแต่ว่าจะครอบคลุมเพราะว่าลำแสงเนี่ยก็จะเรียกได้ว่าครบเลยเพราะเราไม่มีพวกไฟต่างๆของถนนเนี่ยคอยช่วยนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะใช้งานในเมืองนะครับเรามาดูตัวนี้กันดีกว่าเอาล่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวมาดูตรงนี้เลยดีกว่าครับวันนี้ก็จะเป็นสองตัวนี้นะครับที่เราจะมารีวิวกันนะครับก็จะเป็นไฟท้ายจักรยานจาก Olight นะครับแล้วก็จะเป็นไฟหน้านะครับตัว RN สี่ร้อย ตัวนี้นะครับก็คือ สี่ร้อย ลูเมนนั่นเองเราเริ่มจากตัวไฟหน้ากันเลยดีกว่าโอ้โห ก็ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาอาจจะหายไปนานนิดนึงนะครับพอดีคุณแม่เข้าโรงพยาบาลแต่ตอนนี้ดีแล้วครับแข็งแรงดีขอบคุณทุกคนมากที่เป็นกำลังใจให้นะโอเค เรามาเริ่มกันเลยเดี๋ยวนี้นี่กล่องแบบว่าเรียกได้ว่าคล้ายๆกับกล่อง iPhone ทุกยี่ห้อเลยนะ ในนี้นะครับมาดูกันว่ามีอะไรบ้างก็จะมีเจ้าตัวไฟนะครับเรือนก็น้ำหนักนี้ใช้ได้นะเป็นวัตถุเป็น พลาสติกแล้วก็เป็นเหล็กผสมกันนะครับนี่เป็นเหล็กมีพลาสติกตรงนี้ ที่ให้มานะครับสายชาร์จต่างๆมี แท่นนะครับก็เป็นแบบสไตล์ Garmin นะครับ มีหกเหลี่ยมมาให้ด้วย อย่างที่บอกนะครับว่าไฟจักรยานนะครับเราต้องแบ่งเป็นไฟที่ใช้ในเมืองหรือว่าใช้ที่ที่พอจะมีแสงนะครับ ตัวนี้ก็เหมาะเลยนะครับ ก็มันทำให้เราเห็นสิ่งต่างๆได้ดีขึ้น แล้วก็คนอื่นสามารถที่จะเห็นเราได้ดีขึ้นนะครับ ถ้าเปิดเต็มเปิดสุดนะครับ ก็จะมี สาม โหมดนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อย ลูเมน สองร้อย แล้วก็ สี่ร้อย ลูเมน ถ้า สี่ร้อย ลูเมนนะครับ สามารถที่จะเปิดต่อเนื่องได้ถึง หนึ่ง ชั่วโมง สี่สิบ นาทีนะครับ แต่ว่าปกติแล้วเราก็จะใช้ไฟประเภทนี้นะครับ ในการเดินทางในเมืองที่พอจะมีแสงอยู่บ้างนะครับ ไม่ได้เป็นสถานที่ที่แบบมืดสนิทเลยนะ ถ้าเกิดว่าจะเป็นมืดสนิทแบบนั้นนะครับ ก็แนะนำว่าต้องเป็นไฟที่มันใหญ่กว่านี้ อาจจะเป็นพันลูเมนขึ้นไปเลยนะครับ อันนี้เนี่ยเหมาะกับในเมืองเรามีทริปนะครับ นัดเจอเพื่อนตีห้าหกโมงเช้า แต่ว่ามันยังไม่สว่างดีนะครับ แบบนี้ก็กำลังดีไม่หนักจนเกินไป แล้วก็ใช้งานได้นะครับ ร่วมกับไฟถนนต่างๆ สำหรับตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นโหมด Flash นะครับ หรือว่าโหมดกระพริบนะครับ ก็สามารถที่จะใช้งานได้ เจ็ด ชั่วโมงเลยทีเดียว ตัวนี้มีกันกระแทก หนึ่ง เมตรด้วยนะครับ แล้วก็กันน้ำได้ กันน้ำนะครับอยู่ที่ ไอ พี เจ็ด นะครับ น้ำหนักตัวนี้อยู่ที่ แปดสิบห้า กรัม ก็ถือว่ากำลังดีเลยนะสำหรับไฟพกพาแบบนี้ครับ แล้วก็จุดเด่นของเขานะครับ ก็คือมี Memory ก็คือสามารถที่จะเซฟ หรือพูดง่ายๆคือถ้าเกิดว่าเราปิดเครื่องนะครับ ปิดไฟไว้ที่โหมดไหน เวลาเปิดมาคราวหน้านะครับ มันก็จะอยู่ที่โหมดเดิม ไม่ต้องมานั่งควานหานะครับ SEEMEE S E E M E สามสิบ นะครับ SEEMEE สามสิบ ตัวนี้ก็ไฟท้ายตัวนี้ผมว่าโอเคนะ เพราะว่าอย่างหนึ่งที่ชอบก็คือเรื่องของดีไซน์ของเขา เพราะว่าไฟท้ายก่อนหน้านี้ที่ผมใช้นะครับ ก็ดีนะ แต่ว่ามันเป็นแบบกลมแล้วก็มันค่อนข้างที่จะใส่กับพวกเฟรมที่เป็นเฟรม aero เฟรมที่เป็นเฟรมหางแบบ aero นะครับ อาจจะใส่แล้วไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ แต่ว่าอันนี้นะครับเฟรม aero ของผมเนี่ยใส่ได้ดีเลยนะครับ รวมถึงถ้าเป็นหลักอานกลมธรรมดาก็ใส่ได้เหมือนกันนะ ส่วนสเปคนะครับ เรามาดูกันดีกว่าตัวนี้นะครับ สเปคของเขาสูงสุดอยู่ที่ สามสิบ ลูเมนนะครับ สามารถเปิดต่อเนื่องหรือว่าเปิดไฟค้างเนี่ยนะครับ สอง ชั่วโมง แต่ว่าถ้าเปลี่ยนเป็นโหมดกระพริบนะครับ ก็สามารถที่จะอยู่ได้ประมาณ สิบถึงสิบห้า ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับ น้ำหนักตัวนี้นะครับ แค่ ยี่สิบสี่ กรัมเท่านั้นเอง ก็มีการกระแทก หนึ่ง เมตรเหมือนกันนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าที่น่าสนใจก็คือ promotion มากกว่านะครับ เพราะว่าตอนนี้เขามี promotion ที่น่าสนใจที่เอามาฝากเพื่อนๆนะครับ คุณภาพของตัวนี้นะครับ ก็ผมว่าโอเคนะครับ ใช้ได้นะครับ สามสิบ ลูเมนก็ถือว่าสว่างใช้ได้ดีสำหรับไฟท้ายนะ ได้เห็นกันไปแล้วนะครับ ได้รีวิวไปแล้วสินค้าจากทาง Olight นะครับ เรามาดูเรื่องของ promotion ดีกว่านะครับ ช่วงนี้เขาก็จะมี promotion ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้นะครับ จนถึงวันที่ สอง ตุลาคมครับ promotion แรกเลยนะครับ แค่เข้าไปลงทะเบียนนะครับ ไปล็อกอิน ไปลงทะเบียนให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะได้รับนะครับ เรียกได้ว่าของที่ระลึกนะครับ กลับไปเรียบร้อยเลยนี่หนึ่งอันนี้นะครับ แค่ลงทะเบียนอย่างเดียวนะครับ ก็ รับได้เลยนะครับ ไอ หนึ่ง อาร์ สอง ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นไฟฉายไซส์มินิแบบนี้ เอาไว้ติดกับพวกพวงกุญแจได้เลยนะครับ ยามฉุกเฉินนะครับ ก็สามารถที่จะส่องมองได้เลยนะครับ ตัวนี้สเปคมันดูนิดนึงดีกว่านะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ลูเมนนะครับ แล้วก็เปิดได้นานต่อเนื่อง สิบห้า นาทีนะครับ ในโหมดเต็ม แต่ว่าถ้าในโหมด low ห้า ลูเมนที่ หก ชั่วโมงนะครับผม ก็อันนี้ดีนะ ก็ติดไว้กับพวงกุญแจอะไรต่างๆนี่ก็น่าจะดีนะครับผม ก็โอเคครับ ก็ถือว่าเอาไว้ใช้ในยามฉุกเฉินนะครับ ลงอีเมลอะไรให้ถูกต้องก็รับไปเลย แต่ว่าถ้าไม่ซื้อของอะไรเลยนะครับ ก็ยังรับได้อยู่นะ แต่ว่าต้องจ่ายค่าส่งเองนะครับ อันนี้ก็ค่าส่ง ค่าส่งเท่าไหร่วะ ร้อย ร้อยสี่สิบเก้า บาทเอออ่ะแล้วก็อีกหนึ่ง promotion นะครับ ก็คือเขาก็จะมีขายแบบจับคู่เป็นแพ็คให้นะครับ ก็คือ สอง ตัวนี้จับคู่กัน ปกติแล้วนะครับ สอง ตัวนี้รวมกัน หนึ่งพันห้าร้อยสิบ บาทนะครับ ลดไปเลย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เฉพาะช่วงเวลานี้เหลือ เก้าร้อย กับอีก หก บาทเท่านั้นเอง ก็คือประหยัดไปประมาณ หกร้อย กว่าบาทนะ แล้วก็ลงทะเบียนด้วยก็ได้ไอ้เจ้านี่ไปด้วยเลย อ่า ใช่เลยนะครับ ก็เป็น promotion นี้ครับที่เอามาฝากเพื่อนๆนะครับ ก็ลองไปดูนะครับ ถ้าใครที่กำลังมองหาไฟจักรยานอยู่ก็น่าสนนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครซื้อเยอะกว่านั้นอาจจะจับกลุ่มเพื่อนๆรวมกันมาซื้อนะครับ ก็ก็จะมีเรียกว่าของที่ระลึกมอบให้เพิ่มอีกนะครับ ถ้าเกิดเกิน สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด บาทจะมี ไอ สาม ที นะครับมอบให้เกินนะครับ สี่สี่แปดแปด นะครับ ก็จะมีเจ้าอันนี้มอบให้อีกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวงกุญแจนะ เอาแกะมาให้ดูนิดนึงดีกว่า ก็จะมีของที่ระลึกนะครับ มอบให้เป็นอย่างอื่นอีกนะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับ แล้วก็เข้าไปดูนะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในของที่ระลึกนะครับ อ่า ก็เป็นคล้ายๆที่ใส่กุญแจแบบนี้นะครับ ก็มีสองด้านเป็นสามารถที่จะไขน็อตได้เป็นหัวฟิลิปส์นะครับกับหัวแบน แล้วก็เป็นที่เปิด นอกจากนั้นก็จะมีแอบมีใบมีดเล็กๆนะครับ เอาไว้เปิดกล่องเปิดอะไรได้ แล้วก็ใส่กับเข็มขัดของเราได้นะ promotion ดีๆแบบนี้นะครับ ก็จะมีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึงวันที่ สอง ตุลาคมนะครับ ขอบคุณทาง Olight Thailand นะครับ ที่ส่งสินค้ามาให้ได้รีวิวนะครับ รวมถึง promotion ดีๆให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ ยังไงก็ลองเข้าไปดูนะครับ แล้วก็ผมแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะ promotion มีจนถึงวันที่ สอง ตุลาคมนี้นะครับ ผมก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่ใช้เวลานี้อยู่ด้วยกันนะครับ แล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ รักทุกคนปั่นต่อไป
Rock and roll, shake, shake, rock and roll, shake, shake, rock and roll. Everybody on the dance floor, dance to the rock and roll. And I know a girl, sweet as.